สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ <laughs> หมากลำไย <laughs> เม็ดลำไยพี่น้อง ปวดตามข้อ ปวดตามเข่า เข่าอักเสบนะ ที่ปวดที่อักเสบย้อนหยังก็ซ่างนะ บ่ว่าสิย่างเดิน หรือว่ายืนเฮ็ดงานโดน ยืนเฮ็ดจากกระแทกอิหยังก็แล้วแต่พี่น้อง ฟังทางนี้ ฟังดีๆ ให้พี่น้องไปหาเม็ดหมากลำไยมาจาก 20 ถึง 25 เม็ดเด้อ อันเนี้ยหมากลำไยเด้อ <laughs> เม็ดมัน เม็ดมัน เม็ดหมากลำไยสดเด้อพี่น้อง ต้องสดนะ <laughs> แห้งบ่เอา <laughs> เฮามักของสด นี่สิเป็นสูตรรักษาเข่าอักเสบ ปวดเข่า ปวดตามข้อ ปวดตามกล้ามเนื้อระหว่างของเข่านะพี่น้อง ระหว่างข้อต่อของเข่านะพี่น้องเนาะ สูตรนี้คนภาคเหนือสิรู้ดีเนาะ อีสานบ่เจ้าก็สิเอามาแชร์ให้พี่น้องได้รับรู้ว่าสูตรนี้เป็นสูตรรักษาการอักเสบของเข่าก็ได้เนาะ เบิ่งเด้อพี่น้อง โดยการเฮาเอาเม็ดสดมันเด้อพี่น้อง เม็ดที่กินแล้วใหม่ๆเนี่ย เฮาเอามาทุบ ทุบ ทุบให้มันแตก แตก แตกจังซี่เลยเนี่ย แตกส่ำเนี่ย พอพี่น้อง ส่ำนี่ จาก 20 ถึง 25 เม็ดเด้อ หลังจากเฮาทุบเม็ดมันแตกแล้วเนาะ ก็สิประมาณนี้เลย นี่คือเม็ดลำไยสดที่เฮาเอามาทุบเนาะ นี่ก็หมากมัน <laughs> บัดทีนี้กรอกใส่ขวด บ่ว่าสิเป็นขวด ขวดน้อยๆอะพี่น้อง อาจสิเป็นขวดลิโพหรือขวดเอ็มร้อยอิหยังก็แล้วแต่เนาะ กรอกใส่ เดี๋ยวอีสานบ่เจ้าเฮ็ดให้เบิ่งเด้อพี่น้อง สิเอาขวดพลาสติกนี่ใส่ลองให้เบิ่งเนาะ นี่ใส่ขวดพลาสติกเด้อ บรรจุลงในขวด บัดทีนี้เฮาเอาไปดอง การดองคือดองด้วยบักสองซาวเด้อ บักสองซาวเข้าใจนะครับ ก็ให้มันแค่ท่วมตรงนี้นะพี่น้อง ท่วมเม็ดลำไยสดเนี่ย ท่วมแค่นั้นเอง แล้วก็ปล่อยไว้ 7 มื้อ ค่อยเอามานั่น ค่อยเอามาทาตามเข่าตามที่เฮาปวด มันก็สิคลายได้อีหลี พวกที่เป็นเข่าอักเสบ ปวดตามข้อตาม ข้อกระดูกต่อน่ะพี่น้องเนาะ เอาไปนวดได้เลย เนี่ยหาย หายอีหลี ด้วยเม็ดลำไยนี่มันมีสารตัวหนึ่งอ่ะพี่น้องที่สิไปซอยยับยั้งตัวที่สิมาทำลายกระดูกอ่อนและกล้ามเนื้อของคนเฮาเนาะพี่น้องเนาะ มันมีสารตัวหนึ่งในเม็ดหมากลำไยนี่ ดี <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วผู้ใดเป็นเข่าอักเสบ จากการกระแทก จากการย่าง จากการอิหยังก็แล้วแต่นะ <laughs> หรือแล้วก็หม่องไอ้ตุ้มโมง ตุ้มโมงเฮาน่ะ <laughs> ส้นเท้า ข้อส้นเท้าเฮาน่ะพี่น้อง มันปวดมันอักเสบอะ ดี บ่ว่าสิตามข้อศอกข้อนี่ก็เยี่ยมเลยนะ เฮาอย่าลืมเด้อว่า ประมาณจาก 20 ถึง 25 เม็ด เอามาทุบแล้วก็ดองด้วยบักสองซาวไว้ 7 มื้อ แล้วค่อยเอามาใช้นะ อันนี้หายอีหลี ผู้ใดเป็นอาการตามที่กล่าวมาข้างบน ข้างเบื้องต้นนั่นก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง บ่เสียหาย <laughs> แค่ดองส่ำนี้แล้วก็มาทา บ่เสียหายครับ แล้วก็มีผลอีหลี ได้ผลอีหลีเนาะ สำหรับคลิปนี้อีสานบ่เจ้าก็สวัสดีครับ